อ้อมใจนางสิเอิญสั่ง แล้วพ่อแม่เอ๋ยยามสิกลับเต้าบ้าน อย่าลืมลูกผู้ห่างไกล เด้อยายเด้อ โอ้ยนาโอ้ยนอ ลันนา
เด้ย
หนีจากกันเมื่อนี้ พอได้เริ่มบุญเริ่มคน เมื่อนี้ได้กินข้าวห้อมผ้ากับอีพ่ออีแม่ชาวบ้านขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับอาหารแม่ครัว แล้วกินมีแต่แนวแซ่บๆหมอลำกะลำมวนมื่อนี้คนฟังกะมวน โอกาสหน้าฟ้าใหม่หมอลำจากมหาวิทยาลัยมหามกุฏสิกลับมาตอนพี่ตอนน้องคือเก่าเด้อค่ะ
เอาไผบ่ลุกเป็นนอนเด้อบัดนี้เด้อบัดสุดท้าย
เป็นนอนพุ่นบ่
เป็นนอนเป็นนอนเป็นนอนประแดกซ้ำแหม่
เอาฟัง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 เอาฟัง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 เสียงนี้ที่ดังและโปรดฟังเถิดนาพวกเราสนุกเฮฮาพวกเราสนุกเฮฮาโปรดฟังเถิดนาโปรดฟังฉันร้องเราพี่น้องมารวมมวลใจ ทุกคนละที่มาในงานทุกคนละที่มาในงานหน้าตาชื่นบานยิ้มแย้มแจ่มใส ทุกคนละต่างอยู่แดนไกล ทุกคนละต่างอยู่แดนไกลแต่ว่าน้ำใจเราสามัคคีโอบอมวารีเป็นพี่น้องกันโอบอมวารีเป็นพี่น้องกันสำคัญละก็หนอหนออายสำคัญก็หนอหนออายงานเฮาคือนี่มวนเซินงานของเฮาละสำเร็จลาบเลิศลาบเลิศได้ลาบเลิศลาบเลิศจ้าเขาให้เพิ่นฟังนั้นละนานวลนวลนา ละนานวลนวลนาหอมในตาของน้องไว้หอมในตาของน้อง
มีสู้น้องก็อาจจะหนีมีแฟนแล้วน้องก็อาจจะหนีคันมีสามีน้องก็อาจจะทิ้งพดาความจริงละน้องจะทิ้งน้องแฟนมาให้พี่ทิ้งภรรยาละมาเอานางไปนอนซ้อนน้องขออ่อนบ่อ่อนจะได้ไหมละเพราะคนงามจะได้ไหมเพราะคนงาม ริมฝั่งซ้ายริมฝั่งซ้ายผู้สาวอายน้ำโขงริมฝั่งขวาผู้สาวล่องแทงพุ่งน้องเก็บผักบุ้งมาซ่อนใส่แส งวง มาบรรเลงเป็นเพลงรำวง มาบรรเลงเป็นเพลงรำวงโอ้พ่อชมยงมารำวงเป็นคู่กันเอายิ้มให้แน่บ่าวฟังลำยิ้มให้แน่ ยิ้มให้แน่บ่าวมาลำยิ้มให้แน่บ่าวมาลำยิ้มให้แน่คันบ่าวมาลำบ่ยิ้มตัวน้องแม่นบ่ลำกะจังว่าเงินขายกบพี่ว่าสิเอามาปั่นกะแวนทองคำสั่งพัดว่ากะจังว่าเงิน ขายป่าพี่ว่าสิเอาให้น้องซื้อทองสิละแม่นแสคอโอเดพี่ไซเอ้ยพี่ไซเอ้ย พี่ไซเอ้ยข้าก็สมพี่ควรแล้วคันสมพี่ควรแล้วหัวดอนตาลสิเตยต่อสะเดอก็ทำเอ้ยคำเอ้ยมาไอ้ฝูงพี่น้องในลำเตยกะเอ้ยใส่แขนกะจังว่าแก้มแฟนแฟนโอ้ยแฟนอายมีบ่นาเล่าพ่อกลมเอ้ยกลมเอ้ยเคยไทยเมืองหนองบัวเอ้ย ดวงดอกไม้นี่นะ ดวงดอกไม้นี่นะดวงมาลาน้องพี่เอ้ยยามมาลมพัดเชยมันจังหอมในสวงมาละเด็ด
อันได้แสงทำนี่ซ้ำเว้นนี่นะพี่พอดีวะ
เอาดวงพวงมาลามาแซมเก่าดูพระทันตุ้มเต่านั้นจะเป็นละของใครนั้นจะเป็นละของใครนั่นแน่ละพี่ชายเอ้ยหำตาโคมคมคิวเกียมเพียงเพียงไปลันหอมน้ำมันนั่นละแก้มกินแป้งแสงตาแห่งซ้อนลมอ่อนนั้นตีใบเผาลมอ่อนนั้นตีใบเผาหนาวในในไกลสว่างหนาวในในนั่งคิดหอดสู้หอดสู้กันหอดสู้หอดสู้ผู้ทางกำฝ่ายบ่มานั้นละนานวลนวลนาละนานวลนวลนามักกันมาว่าสิได้ก็บ่ได้มันเจ็บแน่ในใจไผละมันเจ็บแน่ในข้าใจน้องข้าใจน้อ
เว้นนี่มันเดียดครับปวดเว้ย เตะแล้ว
ง
เตะละ เจ็บไปที่เจ็บอย่างวันเดียว ก็ที่คู่กันวะ
พวกท่านคงสุขจริงหนอ พวกท่านคงสุขจริงหนอที่นั่งที่รอลวงงานคอยความหวัง
ไม่ได้เป็นอะไร
มานานอยากให้ผมฟังลำหมายให้คุณจดจำพวกผมมาลำสมดังใจปองขอทำข่าวพี่น้องขอทำข่
เออดูตาย
พี่น้องที่เฝ้าไม้ปองหมอลำมานานที่เฝ้าไม้ปองหมอลำมานานสำราญด้วยใจสุขสมสำราญด้วยใจสุขสมสาวน้อยเอวกลมมีแฟนหรือยังพอหนุ่มที่อยู่ข้างหลังมีแฟนหรือยังฟังมองละเมอมีแฟนหรือยังฟังมองละเมอ ละเมอลำฟอนละเมอลำฟอนฟังหมอลำก่อนลำฟอนแบบไปซุ้มพ่อใหญ่แม่ใหญ่กินข้าวสวยกันมาแล้วบ่ ขอเบานี่ละแม่นก้าวทำซุ้มป่างามลุงม้วนลุงโมซุ้มเอาที่สูสาวน้อยสาวบูสาวบุญสู้นั่งอยู่ข้างนี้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 เอ้ยข้างนี้ข้างนี้มีแฟนแล้วแม่ละไปนอพอกันเลยข่าวทำข่าวนาเลยข่าวทำข่าวนาสาวสันทนามีผัวแล้วไปสาวไข่สาวไหลสบายบ่สบายบ่
เอา หมอแค้นกระเป๋าดีปานหมา
เออ
หมอล่ำก็ล่ำดีปานหมา
โอ๊ย
พ้นฟ้อนกับฟ้อนดี
ปาน
ปานเทวดา แม่หยังก็ถือไม้จ้ะ
เอาคอยสิเตย
นี่ มันแปลกๆได้แบบเนี้ย เดี๋ยวมาทางข่อย
มองเห็นคนอ้วนที่ไร
นั่น
มองเห็นคนอ้วนที่ไรติดตาตึงใจของนางเสมอ
อ้วนมันเป็นยังไง
พี่อ้วนพี่จะอ๋อเออพี่อ้วนพี่จะอ๋อเออน้องนี้อยากเจออ้วนดีที่งามน้องนี้อยากถามเอามาเป็นแฟนน้องนี้อยากถามเอามาเป็นแฟนอ้วนมีเงินล้านเงินแสนอ้วนมีเงินล้านเงินแสนเอาหนูเป็นแฟนละไหมพี่อ้วนจ๋าน่ารักเหมือนตุ๊กตาคือบ่แมน
อ้วนนี่แหละมันดี
คือตุ๊กตาแต่ได้เดี๋ยวนี้ น่ารักเหมือนตุ๊กตา น่ารักเหมือนตุ๊กตาอ้วนรักอ้อมใจไม่ลาพี่อ้วนอ้วนอ้วนอย่างนี้หนูชอบจังเลยอ้วนอ้วนอย่างนี้หนูชอบจังเลย
นี่แหละจะมาเปียงประหุ้มน่วม หนาวหนาวก็นอนกอดรถ
อ้วนอ้วนตุยหนุ่ยงามตาอ้วนอ้วนตุยหนุ่ยงามตาอ้วนวาสนาอ้วนทรัพย์อ้วนศีลไม่ใช่อ้วนเพราะความกินเราไม่ได้กินลายเด้อ ไม่ใช่อ้วนเพราะความกินไม่ใช่อ้วนเพราะความกินอ้วนมีที่ดินรถยนต์คันโตบ้านหลังใหญ่โตแล้วพี่อ้วนแฟนนางบ้านหลังใหญ่โตพี่อ้วนแฟนนาง กลางคืนนอนกับคนอ้วนกลางคืนนอนกับคนอ้วนกลางเว้นแล้วพี่อ้วนพาเที่ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านเขาแก้อ้วนส่วนน้องไปเที่ยวบิ๊กซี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 
ไป ไปโลตัดบ่
ไปหอรถตัดไปแล้ว
เออ
ใส่เงินถุงเดียวกับคนอ้วนกับคนอ้วน
หูว่าเป็นหยังจักวน
เป็นยัง
เดี๋ยวสิว่าให้ฟัง
<laughs> โอ้อำใจมาคนอ้วนเด้ค่ะ ขอเสียงคนอ้วนหน่อยเลย นี่ละพันมาอยู่ดีมีแห้ง
ตัวพี่เป็นโรคเบาหวานตัวพี่เป็นโรคเบาหวานระดับน้ำตาลในเลือดสูง
โอ้ยเข้าใจผิดตัว
ส่วนตัวก็อ้วนลงพุงส่วนตัวก็อ้วนลงพุงมีความดันสูงเลี้ยวแรงไม่มี โปรดเถิดตาหวานอย่ามองข้ามพี่เลยคนดีเป็นโรคเบาหวานอย่างพี่คนเขาก็เป็นกันทั่วเมืองคนเขาก็เป็นกันทั่วเมือง เป็นเบาหวานความดันขึ้นย่ามกลางคืนบัดอยากดันตำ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 ย่ามขับคำขึ้นหอดอีน้องมาแม่มาซอยดันลานั่นลานานนนวลนาลานานนนวลนาหวานในตาของอายผู้หวานในตาของอาย
โอ้ยเบิ่งส่งแล้วก็อยากไป
หูจักไปบ้าน
ฮะ
หูจักไป
เข้าใจผิดตัวนี่ บ่แม่นอ้วนเงินล้านเงินแสนมานี่อ้วนย้อนโรคเบาหวาน
เอา กะรวยอยู่
ว่าอยู่บ่
หมอลำเกษตรกรเนี่ยคอยก็ได้
อีหลีบ่
เลี้ยงงัวเนี่ย
ปาด
ลำเตยพม่าลำมีดลำเตยพม่าละเมียง ลำขวนคอยอยากลำมีดเขาลำขวนไรแล้ว ลำเตยพม่าลำมีดลำเตยพม่าลำมีดตัวคอยหน้าซีดออกมาอยากอายนอชาวประชาอยากอายนอชาวประชาตัวคอยมาลำใส่นี่กู้เงินนั่นไปเลี้ยงหมูกู้เงินนั่นไปเลี้ยงหมูหมูเจ้าคิดดูค่อยขาดทุนใส่หนีจนว่าหัวหมุนเลี้ยงหมูขาดทุนข่อยเลยไปซื้องัวเลี้ยงหมูขาดทุนข่อยเลยไปซื้องัว ซื้องัวเป็นงัวพันหู
ถือกับเล่าเลย
ซื้องัวก็เป็นงัวพันหูเขาเอิ้นฮินดูบาซินไปเกี่ยวหญ้ามาให้มันกินไปเกี่ยวหญ้ามาให้มันกินเมหลายกว่าไปเฮ็ดนาซื้อมา200,000มันสิได้ขายได้60,000ใส่หนีบ่ทันสมพื้นโตข่อยจังมาเนาะหาลำโตข่อยจังมาเนาะหาลำ เอ้ย
ถือกับอีแม่ใหญ่เล่าได้นะ
ผู้ใดมีง่วงงามระวังเด้อขันได้ราคาก็ขายรถเด้ออย่าดองไว้เด้อขันมันลูกเถิกกับเฝ้าขุนเฝ้าขายตัว ถามข่อยเนี่ยลูกนายห้อยง่ว <laughs> วันนี้ก็สิได้ล่ำล่ากันตัวเนาะพี่น้องมีขอผิดพลาดประการไหน ว่าบ่จบบ่งาม ก็ต้องขอกราบอภัย นะครับโอกาสหน้าฟ้าไม้พ่อกันกับหมอลำจากมหาวิทยาลัยมหามกุฏลูกหลานพร้อมกับคุณแม่จินตนาเย็นสวัสดิ์ ครูบาอาจารย์หมอลำของเฮาเมื่อนี้ขอให้พี่น้องมีความสุขนะครับความสุขความดิบและความเฮิม ความสุขเป็นของพี่น้องเงินทองเป็นของคนขยันกันแล้วกันเนาะอ้าวเตยล่ามานี่เฮา สมควรแล้วสินาสมควรแล้วสินากับผมขอลาญาติพี่น้องมีงานเกี่ยวข้องงานอื่นก็ยังมี จะได้หนีไกลกันละพอแสงตะวันละใกล้สิลับฟ้าผมขอลาญาติพี่น้องผมขอกล่าวอำนวยอวยพรผมขอกล่าวอำนวยอวยพร ปะนมก่อนขอว่า ลาเมื่อซ้ำสากรแม่ลูกเต้าลูกอ่อนผมขอลาเด้อละแม่นทอนี้มือหนาจังค่อยฟังนั่นละนานอนนวล ละนานอนนวล หมอลำขอลาไปแล้วหมอลำขอลาไปแล้ว ยกมือขึ้นบายบายเปลี่ยนความหมายว่าอายลาก่อนลาก่อนลาก่อน บ่นานดอกบังอ่อนกะสิยอ